ถ้ามีหนังสือมาเพิ่มเติมให้บริจาคได้ใช่ไหมคะ
ได้
ก็เอามาวางเลย
เอามาวางเลยค่ะ เดี๋ยวจะเคยเอากับทำมุม
เมื่อก่อนแม่แกอ่านหนังสือเยอะ
หรือบางทีนะถ้ามีเพิ่มแบบว่าถ้ามีที่เป็นนั่นเพิ่มก็เขียนว่า
หนังสือธรรมะ
มุมแรกการอ่านอะไรเงี้ยค่ะ มุมแรกการอ่านแปลว่าเราเอาเล่มนี้มาจากบ้านเราหยิบเล่มนี้ไปเราวางเล่มนี้ไว้ มุมแรกการอ่านอย่างเงี้ยค่ะ
ได้พวกหนูมีแต่หนังสือเรียนค่ะ
อ๋อ นี่เหรอ
ค่ะ ไม่ หมายถึงว่า มันมีอยู่กศนค่ะ มีแต่หนังสือเรียน หนังสือวิทยาศาสตร์
เราไม่ได้กังวลหนังสือหาย หนังสือหายดีกว่าหนังสือไม่มีคนหยิบไปอ่าน ค่ะ ไม่กังวล
ใครจะหยิบไปก็ให้ได้อ่าน
ใช่ไหมแม่ ใช่ค่ะ ค่ะ เราไม่กังวลว่าหนังสือหาย
ถ้ายิ่งเก่ายิ่งดี
ค่ะ ให้มาอ่านเลยหยิบอ่านเลยว่าถ้าอยากจะได้เล่มไหนก็แจ้งว่า โอ๊ยมีหนังสือประเภทนี้ไหมสารคดีการท่องเที่ยวนิยายอะไรอย่างนี้ค่ะ อยากได้อะไรที่บอกเรา อยากอ่านอะไรให้บอกมาเลยค่ะ
แต่เป็นเก่าเลยนะ
ค่ะ
ไม่เป็นไร คือมันจะตก
เสบียงทิพย์
ไม่เป็นไรค่ะ
เสบียงทิพย์ค่ะ
ค่ะ โอเค ได้ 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 เดี๋ยวมีส่วนร่วมด้วย
ค่ะ
สีชมพูหัวใจน่ารักน่ารักค่ะ
วันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือพระราชทานไว้หลายปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ปี 2503
ที่จะไปยืนตรงนั้นถ่ายที่ไหน
เราก็พยายามรณรงค์อยู่กับแต่ก็ลุ่มๆดอนๆเนาะอยากให้มีอ่านหนังสือการชวนให้คนอ่านหนังสือมันเป็นเรื่องยากแล้วก็พยายามค่ะ
อ่านหนังสือน้อย
แต่อ่านในนี้ก็ยังดีนะคะ แต่ว่าอยากให้อ่านนะ
มันได้
มันได้ประโยชน์ อย่างน้อยได้ประโยชน์ข้อแรกของที่ตัวเองรู้นะ นอนหลับดี
ถ้าอ่านหนังสือทำให้หลับ
ง่ายหลับง่ายใช่ยานอนหลับ
ให้คุณปานั่ง
จับขึ้นมานี่ง่วง
ดี
สอยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะยานอนหลับ
หลับปุ๊บ
เดี๋ยวผ่านไปผ่านไปผ่านมาก็มาหยิบ